Ai! Patrick!
Oh my
No mames, no, no mames, no mames, no mames.
Can't see anything. Holy!
เวลา4 ทุ่มกว่าๆของคืนวันนั้น ชายสองคนนี้บังเอิญได้เจอเข้ากับโรงพยาบาลร้าง จึงตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจดูสักหน่อย อาจจะไม่ถูกกฎหมายนัก แต่พวกเขาก็หาทางเข้ามาด้านในจนได้ บรรยากาศข้างในเหมือนคนละโลกกับด้านนอก ไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าอะไรบ้างที่จะรอพวกเขาอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีลวดลายกราฟฟิตี้มากมายบนผนัง รวมไปถึงข้อความนี้ที่เขียนด้วยบางอย่างที่คล้ายกับเลือด แปลความหมายได้ว่าช่วยด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ที่เขียนนั้นกำลังเดือดร้อนในเรื่องอะไร แต่พวกเขาก็พบว่ารอยที่คล้ายเลือดนั้นมันยังดูสดใหม่อยู่มาก
Come through here. Just the vibe in this place. And that says it all, doesn't it? What even is that made of?
No idea.
That's still wet. That.
ต่อมาทั้งสองก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่เหมือนว่าจะดังมาจากชั้นบน พวกเขาจึงประเมินว่าที่นี่คงมีคนไร้บ้านแอบมาอาศัยอยู่ ระหว่างที่ได้ขึ้นไปสำรวจด้านบนนั้น จู่ๆบานประตูของห้องด้านหน้า มันก็ได้ล้มลงมาเองอย่างรุนแรงทำให้ชายสองคนนี้เกิดอาการหวาดผวาไปชั่วขณะ พอตั้งสติได้ และไม่คิดว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ จึงลองเอาเครื่อง EMF ไปวัดค่าพลังงานดู บางทีที่นี่อาจจะมีวิญญาณหลงเหลืออยู่ ซึ่งในขณะเดียวกัน ทั้งสองก็เริ่มขนลุกโดยไม่ทราบสาเหตุ พวกเขารู้สึกได้ถึงอันตรายบางอย่าง แต่ก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นอะไรกันแน่ จึงตกลงกันว่าจะรีบออกไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด
Room to go down and then choose. Oh my It's on my What the? How good it is. Let me just get closer. I'm not going to try and do anything to you.
Can you turn it off if you mean us harm?
ว่ากันว่าในโรงพยาบาลนั้นเป็นสถานที่ที่มีผีอยู่จำนวนมาก เชื่อว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครคิดจะปฏิเสธ เนื่องด้วยในวันวันหนึ่ง ที่โรงพยาบาลมักจะมีคนเสียชีวิตด้วยจำนวนที่ไม่มากก็น้อย วันหนึ่งในช่วงเวลาตี 3ที่เหล่าเจ้าหน้าที่ได้มานั่งพักจับกลุ่มพูดคุยเม้ามอยกัน ระหว่างที่กำลังเดินเข้าไปหาเพื่อนๆ ชายคนนี้ก็สังเกตเห็นเข้ากับอะไรแปลกๆ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือผู้หญิงที่สวมชุดขาว คล้ายกับคนไข้ในวอร์ดที่พุ่งผ่านไปที่ทางเดินอย่างรวดเร็ว
Mañana, cabrón. Mírala. Jugando memes como siempre. Chica, no mames, no. No mames, no mames, no mames, mira esa madre.
Memes como siempre. Chica, no mames, no. No mames, no mames, no mames, mira esa madre.
ในตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นคนไข้ที่กำลังหนีออกมาจากห้อง จึงได้บอกเพื่อนๆให้หันไปดู แต่จู่ๆเตียงที่อยู่บริเวณนั้น มันก็ได้เคลื่อนที่เองอย่างผิดธรรมชาติ จนทุกคนคิดว่าผู้หญิงที่เห็นเมื่อครู่ อาจจะไม่ใช่คนแล้วก็เป็นได้ จึงต้องพากันลุกหนีออกมา คุณผู้ชมคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง หรือถ้ามีเพื่อนๆคนไหนทำงานอยู่ในโรงพยาบาล แล้วพบเจออะไรแปลกๆ ก็เล่าให้ฟังในคอมเมนต์หน่อยนะครับ
Jugando memes como siempre. Chica, no mames, no. No mames, no mames, no mames, mira esa madre.
ตอนนี้เมนเดสกำลังอยู่ที่ไร่แห่งหนึ่ง ที่นี่มีข่าวลือเกี่ยวกับผีผู้หญิงที่ใส่ชุดเจ้าสาว โดยเรื่องราวของความน่ากลัวนั้นมีอยู่ว่า เคยมีคู่รักคู่หนึ่งที่แต่งงานกัน แต่แล้วหลังจากนั้น ฝ่ายหญิงก็จับได้ว่าสามีของเธอกำลังนอกใจ ทั้งคู่จึงเกิดการทะเลาะกัน สุดท้ายฝ่ายชายจึงได้ลงมือสังหารเธอ และนำศพมาทิ้งไว้ที่ไร่แห่งนี้ ว่ากันว่าวิญญาณของเธอนั้น มักจะปรากฏตัวออกมาทำให้ชาวบ้านแถวนี้กลัวกันไปหมดแล้ว สำรวจกันอยู่นาน ท่ามกลางความมืดมิดของป่าไร่ จนในที่สุดหลังจากผ่านไปเกือบ10 นาที เมนเดสก็บังเอิญส่องไฟฉายไปกระทบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในชุดเจ้าสาวกำลังยืนอยู่ตรงกลางไร่
Ai! Patrick!
Ai! Patrick!
เขาถึงกับสะดุ้งเมื่อได้เห็นสิ่งนั้น ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีกลับไปที่รถ โดยไม่อยู่รอคำตอบแล้ว ว่านั่นจะใช่ผีที่กำลังตามหาอยู่หรือไม่ ซึ่งถ้าหากเป็นเรื่องจริง ชีวิตของเธอก็น่าสงสารมากเลยนะครับ แต่ก็อาจจะกำลังหาใครสักคนมาอยู่ด้วย ดังนั้นวิ่งไว้ก่อนก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไร
Ai! Patrick!
ชายเจ้าของบ้านเกิดผิดสังเกตเมื่อจู่ๆไฟในห้องนั่งเล่นมันได้ดับลงอย่างไม่ทราบสาเหตุพอเดินเข้าไปดูใกล้ๆขวดยาที่วางอยู่บนโต๊ะมันก็ได้กระเด็นร่วงลงมาซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ถึงหลายครั้งจนเขาคิดว่ามันไม่ปกติอีกต่อไป
Light's just gone off in there. What? What? Some tablets. Holy sh! Ah.
หลังจากนั้นก็เริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวในบ้านมากขึ้นจนพบว่ามักจะได้ยินเสียงโครมครามดังมาจากในห้องนอนอยู่เสมอเวลาที่เขาออกมาอยู่ในบริเวณอื่นเช่นเดียวกันกับในตอนนี้ที่เจ้าตัวกำลังเดินไปตรวจสอบภายในห้องนั้นแล้วก็พบว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติจนกระทั่งในจังหวะหนึ่งที่เขากำลังหันไปมาตอนนั้นเองได้มีโครงร่างสีดำคล้ายกับมนุษย์ปรากฏขึ้นสิ่งนั้นโผล่ออกมาจากใต้เตียงแล้วพยายามคลานเข้ามาหาเขาอย่างน่ากลัวไม่รู้ว่าจะกล้าอยู่ต่อไปไหมนะครับ
Can't see anything. Holy!
ระหว่างที่โรดอฟได้ขับรถออกไปทำธุระข้างนอกบ้านแม่ของเขาก็ได้โทรมาหาบอกว่าเจอสิ่งแปลกๆปรากฏตัวอยู่ในบ้านจึงรีบบอกให้โรดอฟกลับมาช่วยตรวจสอบแบบไร้นาวแน่นอนว่าเพื่อแม่แล้วเขายอมดิฟฝ่าไฟแดงมาให้ในทันทีซึ่งก็พบว่าแม่กำลังอยู่ในอาการตื่นตระหนกจากนั้นก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าตนเองได้พบเจอกับอะไรบ้างชายหนุ่มจึงบอกให้แม่ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวความดันจะขึ้นนะแม่แล้วก็เริ่มเดินตรวจสอบไปให้ทั่วทุกมุมบ้านจนกระทั่งในห้องนี้ที่โรดอฟได้ส่องไฟไปกระทบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ด้านในสุดมุมห้อง
O que que tá acontecendo?
Ficou batendo na porta do guarda-roupa aí nesse quarto aí.
Mas o que que fez aqui?
Ficou batendo na porta, assim, ó.
Mas batendo como?
Assim, ó.
Que às vezes eu tô achando que você pode estar me trollando.
Não, tô trolando nada, não.
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้เอะใจอาจเพราะเหมือนจะเห็นด้วยหางตาแต่พอนึกขึ้นมาได้ก็รีบกลับไปดูแต่ทว่าในตอนนั้นหญิงสาวชุดขาวก็ได้หายไปแล้วทำเอาทั้งเขาและแม่ถึงกับขนลุกและนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะบ้านหลังนี้อยู่มานานแล้วก็ไม่น่าที่จู่ๆจะเพิ่งมีผีมาหลอก
Não.
Ô! Ô mãe, eu juro por Deus que eu vi uma menina sentada ali, mãe. Eu juro por Deus.
นี่คือหนุ่มโสดที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง คืนนั้นเจ้าตัวได้ยินเสียงคนร้องไห้ดังมาจากส่วนหนึ่งของบ้าน จึงรีบไปดูตามต้นเสียง เพราะกลัวว่าอาจจะมีผู้บุกรุก จนเมื่อตามเสียงมาถึงจุดนี้ ชายหนุ่มก็เห็นว่าเบื้องหน้าของเขาได้มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรด เขาพยายามส่องดูว่าเธอเป็นใครและเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแต่ละสายตาไปเพียงครู่เดียว ผู้หญิงชุดขาวคนนั้นก็หายไปแล้ว ถึงตอนนี้เขาจึงเริ่มจะเอ๊ะว่าสิ่งที่เจอนั้นอาจจะไม่ใช่คน และก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น เมื่อได้หันหลังกลับไป แล้วก็พบเข้ากับผู้หญิงชุดดำกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้อีกตัว และกำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างน่ากลัว สุดท้ายเจ้าตัวก็ทนความหลอนไม่ไหว จึงรีบหนีออกไปจากที่นี่ ไต้หวันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่พวกเขาเชื่อกันในเรื่องพูดผีวิญญาณเอามากๆ เช่นในเมืองแห่งนี้ที่มีสถานที่ผีสิงสุดเลื่องชื่อ นั่นก็คือห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่ง ตามข้อมูลแล้ว บอกว่าสถานที่แห่งนี้เคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง เสียชีวิตลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ปัจจุบันดวงวิญญาณของเธอก็มักจะแสดงตัวออกมาจนทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาใช้ห้องน้ำนี้ เรียกได้ว่าคนที่รู้จะไม่มา คนที่มาก็มักจะไม่รู้ ระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังพูดคุยกับเพื่อนของเขาเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ช่วงนั้นเองมันก็ได้มีสิ่งน่ากลัวปรากฏออกมา โดยที่ทั้งสองนั้นไม่รู้ เพ่งเล็งไปที่ด้านหลังของพวกเขา จะเห็นว่าตอนนั้นได้มีเงาดำบางอย่างคล้ายกับศีรษะของคนผุบผุบโผล่โผล่อยู่สองครั้ง ก่อนที่จะหายไปอย่างน่าสงสัย
有一个敲门声，就这样，刚刚好像敲那个那个木门嘛，他就这样，刚刚好像敲那个木门嘛，他这样。
จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นศีรษะของหญิงสาวที่เคยเสียชีวิตในสถานที่แห่งนี้มาก่อน คลิปนี้ถูกถ่ายไว้โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอเมริกา คืนนั้นขณะที่เขากำลังลาดตระเวนไปยังห้องต่างๆ เจ้าตัวก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องหนึ่ง ด้วยหน้าที่เขาจึงต้องเดินไปตรวจสอบในห้องดังกล่าว บางทีมักจะมีวัยรุ่นฟิตเฟียสชอบแอบมาหลบอยู่ในโรงเรียนตอนกลางคืน แต่เขาก็ต้องไปดูให้แน่ใจว่าจะไม่ใช่โจรหรือคนไร้บ้าน หลังจากที่ตรวจสอบอยู่สักพัก เขาก็ไม่เห็นอะไรที่มันจะผิดปกติเลย จึงว่าจะลองไปตรวจดูที่ห้องอื่นต่อ แต่จังหวะที่กำลังจะออกมานั้น กล้องของเจ้าหน้าที่นายนี้ได้จับภาพรูปร่างใครบางคนเอาไว้ ซึ่งสิ่งนั้นคล้ายกับดวงวิญญาณที่กำลังจ้องมองอะไรอยู่สักอย่าง ก่อนที่เจ้าหน้าที่คนนี้จะมารู้ทีหลัง ว่าในห้องนี้เคยมีเด็กนักเรียนเสียชีวิต และวิญญาณของเด็กคนนั้นก็รักโรงเรียนเอามากๆ จึงยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่แบบนี้ เดบบี้และเปาโลได้มาเที่ยวกันที่ทะเลแห่งหนึ่งในอิตาลี ที่นี่มีเรื่องราวสยองเกี่ยวกับคนแปลกหน้า ที่คนในพื้นที่เรียกสิ่งนั้นว่า Slender Man โดยเปาโลได้ทำพิธีกรรมบางอย่าง เขาใช้มีดกรีดไปที่ต้นไม้ที่เป็นหน้าคน และเชื่อว่าการกระทำแบบนี้จะสามารถเรียกสิ่งนั้นให้ปรากฏตัวออกมาได้ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินไปตามจุดต่างๆ เพื่อรอให้ Slender Man โผล่ออกมา ระหว่างนั้นเองเดบบี้ก็ได้เรียกเปาโล เพราะเหมือนว่าเธอจะเห็นอะไรอยู่ไกลๆ จนเมื่อทั้งสองได้มองไปที่ทะเล ก็เห็นว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้น มีรูปร่างของใครบางคนกำลังเดินอยู่ในน้ำก่อนที่จะหายไปในความมืด ทั้งสองชักจะไม่แน่ใจว่านี่จะใช่ผลจากการทำพิธีกรรมของตนหรือไม่ หรือบางทีสิ่งที่เจอนั้นอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นที่ไม่กล้าจะคิดถึง
Paolo, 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 Paolo.
Te l'ho detto, è venuto su un orbs.
Paolo dal mare. Paolo era dal mare.
Che roba è? Che roba è là? Là nel mare?
Non vedo niente, Paolo.
No, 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 aspetta, ho perso il fuoco. L'ho filmato.
Giuro, Paolo, io non ho visto niente. Ma tipo?
Giuro, giuro, l'ho filmato.
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าดาเนลล่า เธอได้ส่งรูปภาพของลูกชายที่เป็นทหารประจำการอยู่ในฐานทัพมาให้กับเจ้าของช่องนี้ช่วยวิเคราะห์ เนื่องจากว่าในรูปถ่ายนั้น เธอได้สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่าง ที่มันดูแล้วน่าขนลุกชอบกล โดยในภาพชายคนนี้ได้ถ่ายรูปผ่านกระจกในห้องน้ำ และหากคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าด้านหลังของเขานั้นไม่มีใครอยู่เลย แต่ว่าในโทรศัพท์ของชายหนุ่ม กลับมีรูปร่างของบางสิ่งโผล่ตัวออกมาอยู่ที่ข้างหลังของเขา สิ่งนั้นมีลักษณะท่าทางคล้ายจะยืดแขนขึ้นไปบนอากาศ ดูแล้วมันก็แปลกและน่าขนลุกมาก จนทำให้เกิดความสงสัย
Today's piece of evidence is sent from a lady named Danella. She sent it to us. Her son is in an army base somewhere in Alabama. He apparently took this picture for his girlfriend, and when you look at this photograph, you will see that behind him, there's absolutely nothing there. But when you begin to look closer into this photograph and you look into the reflection on his actual phone, you will see this figure standing with its arms seemingly outstretched. This is very interesting. He claims nobody was in the room. As you can clearly see behind him, there's nobody there.
ซึ่งทางทีมงานก็ได้ตรวจสอบแล้ว ว่าภาพนี้เป็นของจริง ไม่ได้มีการถูกตัดต่อแต่อย่างใด แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ด้านหลังของชายหนุ่มนั้น จริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ